สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้ปีใหม่แล้วคุณไหม
สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับตั้งโอเค
มา แต่ว่า SET ยังอยู่ใต้เทรนนะครับ เดี๋ยวพาดูกัน แล้วก็วันนี้topic ที่เป็นหัวเรื่องของเราเลยคือ BTC นะครับ ที่ไปชนแนวต้านหลักแล้วแหละนะ
ครับผมอ่า
พวกเราเข้า systemtrade ก่อนนะครับ System ของเราก็จะเป็น KT นะครับ ที่ตลาดยังคงปิดอยู่นะครับ ตลาดปิดก็คือด้านล่างกล่องสีชมพูนี้นะครับ บอกว่า
อืม
ตลาดยังคงเป็นตลาดปิดไม่ซื้อหุ้นนะครับ อยู่เฉยไปก่อน
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นก็อยู่ใต้trend line ด้วยนะครับ ก็ดีแล้วแหละ ก็ตามระบบกันไปนะครับ ถ้าเป
ครับผมอืม็
นพอร์ตนะครับ โชว์พอร์ตนิดนึง พอร์ตตอนนี้ไม่มีหุ้นนะครับ ยังคงเป็นพอร์ตเปล่า
ครับ
แล้วก็transaction ของสัปดาห์ที่แล้ว ก็เลยไม่มีการซื้อขายอะไรครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีรายการ
ครับผม
กลับมาที่ชาร์ตเดิมนะครับ
อืม ครับ
เอาอะไรก่อนดีอะเอาเซตก่อนนะคุณหมายเนาะ
อ่าเซ็ตครับผมอ่า
เซตนะครับ ตามภาพนี้ก็คือ หลังจากที่เราหลุด Channel มานะครับ ก็มาหลุด trend line เส้นนี้ด้วย ก็ตอนนี้ก็ตั้งหลักได้แล้วแหละนะครับ
อืมเรียกว่าฟื้นเรียกว่าฟื้นตัวมาหน่อยนะคุณตั้งนะแต่ก็ยังอยู่ใน
ตัว Channel ครับ
downtrend อยู่นะ
ก็ยังอยู่ใต้เทรนใช่
อืม ใช่ยังอยู่ใต้อยู่
ครับ บริเวณกล่องนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
ครับผมอ่าใช่อืม
ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะ <laughs> ตรงนี้ไม่ง่ายนะครับ
อืม รอครับรอ
ครับ ก็หุ้นอเมริกาเองก็ปักหัวลงเหมือนกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็โดยเฉพาะ NASDAQ เนี่ย เป็นสัปดาห์ที่ลงแรงเหมือนกันนะ
ใช่ครับเริ่มลงกันแล้วนะ ก็ต้องลงบ้างครับมันจะขึ้นทั้งปีเลยเป็นไปไม่ได้นะคุณตั้งนะ
นั่นน่ะสิปีแล้วมันขึ้นมาเยอะนะเนาะปีนี้ก็เปิดปีมาแบบขาลงนะครับ
อืม
ดูแล้วก็
อ่า
ลงเร็วดีเหมือนกัน เวลาลงมาลงเร็วนะคุณใหม่นะ
ลงเร็วใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นขึ้นก็ขึ้นเร็วที่ลงก็ต้องลงเร็วกว่านี่นะ <laughs> แหม
ดูอ่าลองดูแอปเปิลของเขานะครับอือหือคุณตั้งเนาะเขาขึ้นมาปีที่แล้วนี่ถือว่า all time เลยนะหลายรอบแต่ก็ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย
โอ้นี่ Apple นี่ ครับครับครับลงลิฟต์เลยนะ
อืมเวลาลงลงลิฟต์เลยใช่
ครับ มาลงมาให้จริงนะ ก็หุ้นอเมริกาก็รู้สึกจะเปลี่ยนทางนะ หุ้น
ใช่ครับเริ่มแล้ว
ครับ มาบิตคอยกันครับ
อ่ะ พระเอกของเราวันนี้บิตคอย
พระเอกของเรานะครับบิตคอยนะครับ มา เส้นที่เราลากไว้ก็มาแตะได้จนได้นะครับ สวยมากเลย นี่เลยนะครับโชว์ให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า เส้นนี้มาไกลๆอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผมใช่
แตะโพะล่วงนะครับ
อืมกู้แนวต้านสำคัญจริงครับตรงนี้
อันนี้สำคัญจริงสำคัญจริงเพราะว่าไม่ได้โดนมานานแล้ว นะครับก็ นะคุณหมายจะรอซื้อตรงไหนดีล่ะครับ
อืมนั่นแหละ เราจะไปรอซื้อทำไมเราก็ short ไม่ได้แหละคุณตั้ง
short ดีครับจะเหลือแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวมารับกลับอีกทีสัก 30,000 ดีไหมเนี่ยนะ
อ่า สวัสดีครับผม
ครับ
อืม
ก็มีขึ้นมีลงนะ
โอ้โหเส้นนี้สวยจริง
มีขึ้นมีลงนะ
อ่า ครับ
แต่ตัวอื่นก็ขึ้น โซน่าลงมาเร็วนะเนี่ยอะไรเนี่ย นี่
อืม
จากยอด120ในตอนนี้91แล้วอ่ะ เรียกว่าพอ ลงก็ลงเร็วดีจังเลย
โอ้เวลาเขาลงลงเร็ว
ครับ20กว่าเปอร์เซ็นต์จากยอดเมื่อกี้แล้วนะครับเนี่ยลงมาเร็วๆขนาดนี้เลยครับ
ครับผม อ่าฮะ
เร็วจริงเร็วจริง
อีเทอร์ครับอีเทเรียมอะครับอะไรครับ
อีเทอร์เหรอ
อืม
นี่ อีเทอร์ไม่ค่อยแรงนะรอบนี้นะ
เอา
อีเทอร์เขาก็โดนคู่ขนานเส้นนี้เล่นนะเนี่ย นี่ ร่วงเลยเหมือนกันครับ ยังไปไม่ได้
ครับอืม
มาดูตลาดโลกกันนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ Dollar Index ก็ทำพิษเหมือนกันนะ นี่ท่านี้นะ กวาดมากวาดไปอย่างนี้ <laughs> ต
ใช่ครับโอ้โห
ลาด Forex เรียกว่าปั่นป่วนนิดหน่อยนะครับ
เริ่ม อืมใช่ครับ ถูกแล้วเนี่ยอืม
นะ
อืม
เป็นศุกร์ที่น่ากลัวเหมือนกัน
ครับผม ดูโอ้ว่าจะดูท้องหน่อยต่างต่าง
ดีดิ มายังไม่ผ่าน
อืมฮึ
ทองปีที่แล้วก็สรุปว่าขึ้นมา10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ10กว่าเปอร์เซ็นต์
ดีนะ
ถือว่าใช้ได้ทีเดียวสำหรับทองคำนะ
ครับผม โอ้โห
Silver
ซิลเวอร์ขึ้นไปชนเฉยๆใช่ไหมเนี่ยคุณตั้ง นั่น
ใจเย็นใจเย็นเราเชียร์เขาอยู่เราใจเย็น เนี่ยคราวนี้ ออกจากนี่ไปได้ก็ไปไกลเลยคราวนี้
อืม ครับ
เนาะไปคู่ๆกันเนาะถ้าทอง ยืนเหนือแนวต้าน นี้ได้ก็เรียกว่าหรูเลยนะครับ
อืมใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยดูแก๊สซะก่อนคุณหมายนี่
สวย
นี่ สัปดาห์ที่แล้วแนทแก๊สมานะครับ
<laughs>
เนี่ยเขาก็ชนสวยๆอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็อยู่เด้งขึ้นมา ได้อย่างสวยงามนะครับ
อืมใช่ครับผมโอ้แก๊สก็สวย
แหมน้ำมัน แหม
น้ำมัน
ให้เดาถูกอย่างนี้มั่งสินะแหม
<laughs>
เออเว้ย ราคาพลังงานก็ ดูจะหาแนวต้านแนวรับได้แล้วเดี๋ยว จะขึ้นปรับรู้ขึ้นใหม่เนาะ
อ่า
นะก็เป็นสัปดาห์ที่
ก็น่ามีโอกาส
ราคาพลังงานขึ้นนะครับ ดอลลาร์อินเด็กซ์
ใช่ครับ
ก็เด้งขึ้น นะครับ
ครับ
ปั่นป่วนดีเหมือนกัน ในขณะที่หุ้นเนี่ยกับ BTC เนี่ยดูแล้วจะเจอแนวต้าน ร่วงเอานะครับ
มีโอกาสใช่ใช่ครับ
สำหรับขา crypto ก็ระวังนิดนึงนะครับ
อืม ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆที่สนใจ ติดตามข่าวสารของ KT นะครับเรียนเชิญที่ QR ตัวนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อน แล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับ โอเคงั้นสัปดาห์นี้
โอเคครับ ได้ครับ
พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ